ตอนนี้กลุ่มญาติพี่น้องมาจากโบใหญ่มาร่วมทำโรงทานด้วยกันดูในงานตอนนี้โรงทานก็กำลังจะเริ่มทยอยกันมา พี่น้องมาจากโบใหญ่มาร่วมทําบุญร่วมกันวันนี้ของเราก็มีก๋ายเตียยวไอติมจะพาดูไลฟ์าก็มารับถวายของลงพาตตอนนี้เราจะพาเข้าชมในงานปนุมาเพิ่มยู่เพียนชื่อนามสกุลแล้วก็ เอามาเกาะตรงนี้ในบางมุตัวนีหรือไม่เขียนก็ไม่เป็นไรหนูตั้งสัจจะอธิษฐานเลยก็ได้คือถ้าคนมาเยอะๆบอกว่าไม่เขียนก็ไม่เป็นไรถ้าเขียนจะช้าบอกว่าอธิษฐานก็เลยจะได้เอาเป็นพูดเ้อเอาเป็นพู่จับเวลาปางนี้มาลักเลยร้อยหนึ่งได้ทั้งกระเบื่อนบุกบังและเทาโสถเลยเอามาครับจะเป็นมัชฌาพาโชก เราจะได้มีเกราะป้องกันตัวเราจะได้มีรั้วป้องกันบ้านนะกระเพื่องเนี่ยเป็นเครื่องบุงบังเป็นสิ่งที่เป็นเย็นพ่อเย็นเม่แผ่ถึงลูกเราจะได้อยู่ดีกินสุขไทรโชคดีมีปรารถนาสิ่งหนึ่งอภิรัเลยครับคือจัดเฉียนก็ได้อธิษฐานเลยก็ได้ปามาต่ตอกันมาเป็นตอกันเป็นคู่เนี่ยเป็นคู่เป็นคู่จัดเขียนก็ดีไม่เขียนก็ได้เอาใจบูชาแล้วบ้านนี้น่าจะ รับลอตเตอรี่มีพัดลมมีหครับร่วมบริจากท่านนะท้าไปจาพระพุทธหลวงพ่อนี่ตอนนี้อยู่ในซองนะครับใครจะได้เป็นหกล้านเลกสำหรับวันมาคบูชาวันนี้ใส่สองร้อยบาทรับดึงชุดเลยตอนนี้กำลังขนของลงุดเลยนะครับอ้าวสวัสดีจ้าวัสดีครับพี่น้องมาหอดแล้วมาถึงแล้ว เข้ามาตรงนี้เลยเลยแตพนักงานกองมหาก็สนออกมาได้แล้วเด้อไม่ต้องถอดรองเท้านะคะเดินมาเลยเดินมาผ่านหน้าลวงตาก็กลมรับนิดนึงหรือจะรับน้ำมนต์ก่อนก็ได้นะรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์วันมาฆ้าเลยวเข้าไปนั่งแล้วก็รับน้ำมนต์ก่อนก็ได้เอามาลงงานฝั่งลูกนินมิด ถ้าอยากให้น้ำมนศักดิ์สิทธิ์เอาบวันที่สิบหยดตู้เออประเภทนั้นแหญ่ที่วันที่วัดทองหล่งใหญ่นะครับน้ำมนสักสีดบของท่านเจ้าคุณสุริยันต์แล้วก็ลุงบูมหาันตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบห้าวันสุดท้ายนะครับแล้วก็วันที่สิบห้ที่อาจารย์ชื่อดำที่ ได้มานั่ำปลกกธิฐานจิตเราก็พาท่านเขาไปเลรกการทลังก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้งานฝังลูกิมิ็ตางแก้วชมไนว่ากาเอาเอาตังมาให้แรกด้วยเยอะครับท่านเจ้าวาดท่านผู้ใหญ่ครับตังตอนนี้กองบุญมาแล้วนะครับรับบุญรับบุญลำมกาะต่อกันเลยนะพี่ต่อ มุมมุต่อการขึ้นยาวๆนี่ก็ต่อต่อ like, ก right ันให้ต right ่อการให้เป็นแถวทับกันอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยครับอ่าเอาฉดดีที่ผมอ่าให้ก่อนับพ่อแล้วพ่อเอากระเบื้องไปนะฮะโดดีทีนี้เอาไปบูชาที่บ้านเลยนะพ่อมโนนากับพ่อดมักดิรร่วมมโนนา20สิบตารางวา20สิบบาทบูชากระเบื้องตรงนั้น20สบาทมาบุงเลยพ่อบูชาหยอดใส่ตู้เลย แล้วก็มาบุงบามุงอ้าวแล้วก็มาตรงนี้ด้วยเด้อครับคุณพ่อแนวคุณพ่ออธิษฐานมุงนี่ถ้าบริจาคตรงนี้เนี่ยคับบริจาคค่าน้ำพระไป200บาทได้ลอตเตอรี่โคดวันที่26นี่อยู่ตรงนี้เมื่อวานอย่ออกท่านชมอันนี้คือเราได้ทำงานฝากลูกเม่อคืนเราไม่ไดู้ก็ทำช่วยซื้อดอกไม้บูชาเอาเอาเลยเนาะถึงที่ได้ก็จุดไาเลย แล้วอย่างนึงนะทำตุวนี้สแกนอาทิโค้ดได้ด้วยนะสแกนอาทพโค้ดได้เอาเลยที่เอาเลยดีๆเชียย์เอาเลยครับรถเป็นลอตเตอรี่พวดที่เจ็บถึงนี่อ,นอ่าโชคดีโชคดีมั่งมีมั่นมีเอามามามา,มา <S <S แล้วก็พนักงานต่อบาลรสนอาแม่มาบูชาจรวดที่ดินด้วยครับจรดวดที่ดินตารางวาละหนึ่งบาทเด้อ แล้วกบูชากระเบื้องต้องมีด้นนเราจะอนาดไปขึ้นในูชาตอนนี้เราก็จะซืนอที่ดินท่านท่านท่านผู้ใหญ่ครับท่านผู้ใหญ่ลากท่าบผู้ใหญ่งสาท่กระเบื้องบูชาท่า่เนี่ยแผ่นทลา่ครับ

ได้แล้วครับสาธุอามาตรงนี้ซึ่งด้านล่างเราให้บูชาดอกไม้เทตรงนี้หลวงพ่อมาหาต้มลตรงนี้เลยครับตรงนี้กรณีนี้มีเป็นพร้อมมแม่เอาลูกหลวงพ่อสุริยานก็มาวางดอกไม้บูชาตรงนี้กันนะครับไม่ต้องคำนวณราคากลมๆแล้วก็ตักเลยแผ่นน้องมีสิบแผ่นน้องนะ มือใหม่หัดทำช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมือใหม่ถ้าเพื่อถือภาพพิธีการใดก็ขอไปเป็นทองประมาระเห็ขอไปหลังจากนั้นทวงเงินทวงทองปักซ้ายขวาแล้วก็เดินไปติดทองลูกนี้มิจฉนบครบเก้าลูกนะครับตรงนี้รคบพอตรงนี้ เราเลยจับาพิจาราเอาท่านอาจจะคุ้นเคยว่าเราเราเคยติดทองหน้าโบสถ์เหมือนแต่เราวัดตอนเราเราเจอลงทานเลยมาถ่ายถ่ายไลฟ์สกายถนนที่ดินพระราชทานลาวาและหนึ่งบาทเราจะต้องมีถนนที่ดินรองกับเรื่องหงกระเบื้องเรื่องรุงบัลลังกทาโบสถ์เมื่อเราได้เสื่องสัญลักษและจะมีหอกระดา เราแกะออกมาเก็บได้ทั้สองแผ่นก็เดี๋ยวไปตามนะครับตอนนี้เราบูชาแผ่นกระเบื้องเขียนตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้เราบูชากระเบื้องไปวางบูชาเ่เก็์ทองนี่แทน แล้วเหลือเก้าเหรียญจะติดรูปนี้เป็นโบรสดนะครับแล้วก็เป ah ็นตาโพงเงินทองต้นโพงเงินทองอัศวินชาและเป็นไปติดทองคาตัวนี้ก bon ่อนกระจายเออกระจายละแน่ๆเดี๋ยวเราไปงานเรายังวิสามบวกเรียบร้อยแล้วแล้วมาจุดนี้มาจุดนี้ใครอยากได้ลอตเตอรี่ ทำทีาบูชาแล้วก็เขียนชื่อติดไว้เลยครับมีคนมาบูชาแผ่นระเบื้องราคากันเยอะแยะามาครับมาเป็อได้เงิหนึ่งชุดแล้วก็จะมาห้าร้อยชุดวันนี้เราจะไปมเลือชุดนกเทด่ทิแล้วก็ที่ทำปักแล้วก็ไปที่ป่าเลยไปท่านียนกองบูรณ์การเสรลีบมาประจำวันนี้ให้รอดกว่าทุกๆวันนะครับเพราะว่าวันนี้ พี่น้องจะมากันเยอะมาก็นเยอะดังนั้นเราต้องมีสัมมาคารวะการที่จะไปปักตรงนั้นแม่ปักตรงนั้นเลยนะลูกสาวจะไปไหนเนี่ยเออแต่ตรงนี้วางดอกไม้ตรงนี้หมดเลยจุดไหนก็ได้ไอ้ที่ดอกไม้วางก็แต่ดอกไม้วางลูก ดอกไม้วางเลยจ้ะดอกไม้วางบนาเลยวางตรงไหนไม่ใช่ตรงนั้นครับวางที่ท่าเท้าดิวางตรงไหนก็ได้เออแล้วก็อธิษฐานิติดทองพระประธานหนึ่งแผ่นอาตอนนี้หนูถือมาแล้วก็อธิษฐานตักตรงนี้เลยตักพวงเงินโพทองตาตค์เหรียญไปไม่พอก็ไปแยกไปแยกเอานะครับอธิการเอายามบุญมาวาสนามา แล้วไปที่ปาลอยฟ้าสายเปสายใจสายใหของนางวันนี้วันที่เท่าไรเนาะที่องะหล้ตาบันราร้อยหนึ่งเราไดพยายใหญ่นะช่วยกตานี่ครับจุดแรกกาครับทำได้หมดเลยครับทุ่ดตมที่เวใหญ่จุดแรกตามแเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเดยไป จยุดแรกตามจะหยุดขึ้นมาอีกได้ไหมอ่าจะหยุดไปหยุดขึ้นมาวางตรงตรงตรงนั้นนได้เลย่ช่ตรงตรงตัวนี้เอามาวางตรงตัวนี้สองตัวแค่นั้นละไม่เป็นไรครับครับผมรับไปคนไปด้วยโอ้ได้ครับรับรับไปกครับรับรู้ครับครับเรารอรับโฉนดให้เทวดารับรู้ว่าเราได้ซื้อที่ซื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ใช่ครับ อยู่บ uh, uh, ้านเลขที่ไหครับท่านอยู่บ้านเลข10 7ตำบล ตำบลเมือไใบอำเภอเมืองอยู่ในเมืองับบ้านบ้านตัวผมอยู่ขับไครับขับีที่ได้ผมก็อยู่เมืองใบบ้านหนองนารุ่มแถวแถวบ้านหมออินรักษากระดูกเมือนะอยู่จอมหอสาธวประทานครับครับแถวพยมมาอยู่นี่มาแวะมาทำลงทานทำลงทานก๋วยเตี๋ยวไอตีมที่จะมาเราจะได้ยาที่ไปสู่รัวเรา เอาอะไรมาทำลงทานนะครับก๋วยเตี๋ยวไอติมครับต้องไปชิมนะครับท่านโฆษนาเท่าไครับยี่บบที่สบสาการับโทาสาธุด้วครับนารับสราครับ้าครับสาครับตอนนี้เราก็จะได้รับไปเสร็จโทนานานุรัาสาธุครับจไบปเสร็จทขาน้านคุรัธนาสครับนด้เสร็จาบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะ น่ารักน่ารักอ่ะเดี <ESE> ๋ยวไปทักว่าป่าลูกตาตรงนี้กับลูกใหม่มามาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอการเด็กจะมาโอ้เลวเร็วเร็วอ่ะแม่นี่ไม่ต่อง่าลูกตาเยอ่ะมาอ่าวัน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 นั้นกับวันนี้ก็คือมันวันระวังอ่ะทำทำอีกทำอีกมามาเลยจ้ามาเลยอ่ะมามาต่อแบงค์แข่งกับบารมีเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปกัเดี๋ยวกัเดี๋ยวจะรอโหจะรอโหอ่ะมามาลูกงเรา มาทำปาป่าด้วยกันแม่มามามาทำปาป่าเอยฟ้าเอาด้วยกันคณะนี้คณะแรกเลยจะได้ขึ้นไปสวรรค์เร็วมาแล้วอย่าลืมตีท้องด้วยพ่อดีๆเอาไว้ตีท้องสนองศรัทธาตัวเองด้วยอ่าบายบายไมาจะมาทำบุญที่วัดของหลานใหญ่ที่มาเด้อะอ่าถอนออกมาพ่อตีดังๆแล้วก็มาต่อปะป่าลอยฟ้าเร็ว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 เดี๋ยวจะพาไปสวรรค์ใครไม่ได้ไปสวรรค์ัสดีเสียใจนะ แล้วต่อีกไม่กี่วันเราจะเป็นแฮปปี้วาเลนไทน์ดีมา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 เร็ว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 ส่วนพี่น้องเราที่กำลังบูชาดอกไม้ทุกเยนทองวันนี้เป็นวันพานะบูชาด้วยก่อนที่เราจะปิดทองก็เดินรอบอุโบสถแล้ลึกนึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์อ้าวมามามาคุณพ่อความต่อมาเติมถ้าใดอยากจะลอยโคมสดอกเคราะ ประจําวันตัวเองมาตรงนี้ครับนี่มาบูชาเทียนประจําวันแล้วก็ลอยโคมต่างบ้านที่ที่สายน้โนโาําอนดัตเราจะได้ลําจะได้รวยอาสาทูเดออ้อาแล้วก็เข้าไปที่ในอุบโบสถเลยอตอนนี้ได้แล้วรอบนี้ยังไม่โฮรอบ <c oughs> นี้ยังไม่โฮอ,อ,อนุโมทนาเพื่อคณะได้มาแล้วออันนี้ ก็เป็นทีมทีมงานที่มาจากไกลเลยติดตรงนี้ด้วยก็ได้ครับพระองค์ไหนก็ได้ติดแค่เพียงเข้าวัะติดเป็นเดียวเหลือต้องเป็ดเราจะได้การตกแต่งสุประตูสวยงามมากครับแม่ก็เป็นศิลปะูชาชาวเหนือเป็นการบูชาคุณพ่อแม่มาที่นี้แม่จ๋าที่มาทนี่แม่เดตรงนี้จะเป็นด้านหน้าสุประตูวัดนะครับนี่มาในสลาใหญ่ซ้ายขวา วัากล้านีอทองหลานใหญ่นะครับบรรยากาศสมทางคาดครับได้แล้วได้แล้วเอาตักเลยแม่ก็แล้วก็แล้วนางอย่าลืมเด้อเนี่ยไปทำป้าป้าลอยฟ้าตังนั้นน่ะคนละเบ้งน่น่ะไปทำตรงนี้เนี่ยเอาไปเดินกระดึ๊นไปน้ตเลยแปลกโลรดอย่าลืมเอาหัวใจแปลด้วยเออนะครับเม่เดนเป็นอะเสื้ออันนี้ เป็นการวัดทองหลังใหญ่นะครับเสื้อนี้คืนแรกก็ลิเกพงเพชรสุสคอนเพชรดาราพันโกแกลิเกดอกไม้เมืองมาท่านใดมาบูชากระเบื้องเครื่องบ่งบังอย่าลืมครับอย่าลืมอย่าลืม